มารู้จักกับนักแสดง นักร้อง และผู้ให้ความบันเทิงชาวจีน ที่มีความสามารถและหน้าตาดีที่สุดบางส่วน ที่กำลังสร้างกระแสในวงการ เรามาดูรายชื่อคนดังชาวจีนระดับแถวหน้า ที่ยังคงโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในจอและนอกจอกัน
อูอี้ฝาน หรือคริสอู นักแสดง นักร้อง และอดีตสมาชิกวง EXO คริสอู เป็นนักแสดงและนักร้องชื่อดัง ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการเป็นสมาชิกวง EXO เขามีเส้นทางอาชีพที่โดดเด่นทั้งในด้านดนตรีและการแสดง และมีแฟนคลับอยู่ทั่วโลก
จางอี้ชิง หรือเลจาง นักแสดง นักร้อง และสมาชิกวง EXO เลจางเป็นศิลปินมากความสามารถ มีชื่อเสียงด้านการร้อง การเต้น และการแสดง เขาเป็นสมาชิกของวงเคป๊อปชื่อดังอย่าง EXO และได้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองในฐานะศิลปินเดี่ยวในประเทศจีน
แจ็คสันหวัง นักแสดง นักร้อง นักเต้น และสมาชิกวง GOT7 แจ็คสันหวังเป็นที่รู้จักจากความสามารถอันโดดเด่นของเขาในด้านการร้อง การเต้น และการแสดง เขาเป็นสมาชิกของวง K-POP GOT7 และมีผลงานเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จในประเทศจีน
ลู่หาน นักแสดงและนักร้อง ลู่หานเป็นอดีตสมาชิกวง EXO และปัจจุบันเป็นนักร้องเดี่ยวและนักแสดงที่โดดเด่น เขาได้แสดงในภาพยนตร์และละครยอดนิยมหลายเรื่อง ทำให้มีผู้ติดตามจำนวนมากในประเทศจีน
คริสอู อูอี้ฝาน นักแสดง นักร้อง และอดีตสมาชิกวง EXO คริสอูออกจากวง EXO เพื่อมาทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยวในประเทศจีน และได้กลายเป็นหนึ่งในดาราหนุ่มที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในวงการบันเทิงจีน
เจ้าเว หรือบิกกี้ซาเว นักแสดง นักร้อง และโปรดิวเซอร์ เจ้าเวเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในประเทศจีน เธอมีเส้นทางอาชีพที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งครอบคลุมทั้งการแสดง การร้องเพลง และการผลิตผลงาน และได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลในวงการบันเทิงจีน โจซิงฉือ หรือสตีเวนโช นักแสดง ผู้กำกับ และโปรดิวเซอร์ โจซิงฉือ เป็นนักแสดงและผู้กำกับอันเป็นที่รักในวงการภาพยนตร์จีน เขาโด่งดังจากบทบาทตลกขบขัน และผลงานที่สร้างคุณูปการแก่วงการภาพยนตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับภาพยนตร์อย่าง นักเตะเสี่ยวลิ่มยี่ และคนเล็กหมัดเทวดา ดอนนี่เยน นักแสดง นักศิลปะการต่อสู้ โปรดิวเซอร์ และผู้กำกับ ดอนนี่เยนเป็นนักศิลปะการต่อสู้และนักแสดงที่มีชื่อเสียงระดับโลก ซึ่งเป็นที่รู้จักจากบทบาทของเขาในเรื่อง ยิปมัน และภาพยนตร์แอคชั่นอื่น ๆ อีกมากมาย นอกจากนี้เขายังเป็นโปรดิวเซอร์และผู้กำกับอีกด้วย
เจโจ นักร้อง นักแต่งเพลง นักแสดงและโปรดิวเซอร์ เจโจเป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลอย่างสูงในวงการดนตรีจีน เขาเป็นที่รู้จักจากการผสมผสานดนตรีจีนดั้งเดิม เข้ากับเพลงป๊อปสมัยใหม่อย่างเป็นเอกลักษณ์ นอกจากนี้เขายังเป็นนักแสดงและโปรดิวเซอร์ที่ประสบความสำเร็จอีกด้วย
เหลียงเฉาเหวย โทนี่ เลิง ชิไว นักแสดง เหลียงเฉาเหวยเป็นหนึ่งในนักแสดงที่ได้รับการยอมรับนับถือมากที่สุดในฮ่องกง เขาเป็นที่รู้จักจากบทบาทในภาพยนตร์ที่กำกับโดยหวองกาไว รวมถึงเรื่อง In the Mood for Love ห้วงรักอารมณ์เสน่หา
เจิ้งสวง นักแสดงและนักร้อง เจิ้งสวงเป็นนักแสดงหญิงชาวจีนที่ได้รับความนิยม เธอโด่งดังจากบทบาทในละครหลายเรื่อง เช่น Meteor Shower รักใส ๆ หัวใจสี่ดวง และ Love O2O ยิ้มนี้โลกละลาย นอกจากนี้เธอยังเป็นนักร้องอีกด้วย
ไช่สวีคุน นักร้อง นักแสดง และนักเต้น ไช่สวีคุนเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในประเทศจีน ซึ่งเป็นที่รู้จักจากความสามารถด้านการร้อง การเต้น และการแสดง เขาเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างหลังจากเข้าร่วมในรายการ Idol Producer
ลู่หาน นักแสดง นักร้อง ลู่หาน เป็นนักร้องและนักแสดงชาวจีน อดีตสมาชิกวง EXO เขาเป็นหนึ่งในศิลปินเดี่ยวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศจีน และเป็นที่รู้จักจากบทบาทในภาพยนตร์ฮิตหลายเรื่อง
มาร์คเจ้าเป็นนักแสดงชาวจีนมากความสามารถ เขาเป็นที่รู้จักจากบทบาทในภาพยนตร์ยอดนิยมอย่างเรื่อง The Bad Kids และ Black and White: The Dawn of Justice
อารอนเหยียน เป็นนักแสดง นักร้อง และสมาชิกวงฟาเรนไฮต์ อารอนเหยียนเป็นนักร้องและนักแสดงชาวไต้หวัน ซึ่งเป็นที่รู้จักจากการเป็นสมาชิกของบอยแบนด์วงฟาเรนไฮต์ นอกจากนี้เขายังมีผลงานเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จอีกด้วย
ซือเว่ยโจว นักแสดงและนักร้อง สวีเว่ยโจวเป็นนักแสดงและนักร้องชาวจีนที่ได้รับความนิยม เขาเป็นที่รู้จักจากบทบาทในละครต่างๆ และเส้นทางอาชีพด้านดนตรีของเขา
หวงจื่อเทาหรือแซดเทานักร้อง นักแสดง และอดีตสมาชิกวง EXO แซดทาวเป็นอดีตสมาชิกวง EXO และเป็นศิลปินเดี่ยวที่ประสบความสำเร็จในประเทศจีน เขาเป็นที่รู้จักจากผลงานด้านดนตรีและอาชีพการแสดง
หยางหยาง นักแสดง หยางหยางเป็นนักแสดงชายชาวจีนชื่อดัง เขาเป็นที่รู้จักจากบทบาทในละครยอดนิยมอย่างเรื่อง Love O2O ยิ้มนี้โลกละลาย และ The King's Avatar เทพยุทธเซียนกลอรี่
Chris Wu, actor, singer, and producer. Another mention of Chris Wu, who has made significant contributions to Chinese entertainment through his music and acting.